ทีนี้เราย้ายตัวแปรใช่ไหม ย้ายตัวแปรก่อน370นะครับลบ t ถูกไหม ก็เป็น12 dt by dt แบบนี้ ใช่ไหม ย้ายให้เป็นนะครับย้ายให้เป็น อันนี้ย้ายให้เป็นนะครับเอา t ไปอีกด้านหนึ่งก่อน จากเครื่องหมายบวกก็กลายเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหม อ่ะทีนี้เราก็เป็น12ไว้เหมือนเดิมก็ได้นะครับ dt อันนี้ย้ายกลับมา370นะครับ ลบ t t เล็กก็ย้ายไป ใช่ไหมครับ ทีนี้ เราดูตรงนี้ มันจะไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องเหมือนกัน ทั้งข้างบนข้างล่างถูกไหม ทีนี้ความต้องการของเราก็คือเราอยากจะเปลี่ยนไอ้ข้างบนให้กลายเป็น d 370ลบ t อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราเปลี่ยนได้เลยไหมก็ไม่ได้นะครับ สิ่งที่เราเปลี่ยนได้ก็คือเราก็ต้องดิฟเข้าไปนะครับ ดิฟเข้าไปก็คือเท่ากับ ลบใช่ไหม t ใหญ่นะครับ สังเกตหรือยังถ้าเราเอา t เดียวใช่ไหมครับ ย้ายข้างไปอันนี้ก็สลับกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องหมายบวก ทีนี้ สังเกตว่า ทั้งก้อนน่ะ ก้อนนี้ทั้งก้อนใช่ไหม ซึ่งมันก็คืออันนี้แหละนะครับ เราก็แทนด้วยไอ้ลบ dt ตรงนั้นเข้าไปได้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยน ลบลบตัวนี้ก็เป็นลบ12เนาะ อันนี้ทั้งก้อนที่เราต้องการ d 370ลบ t ใช่ไหม หารด้วย370ลบ t เท่ากับ t เล็กอย่างเงี้ยนะครับเห็นนะ อันนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะ integrate ขึ้นได้แล้วมันคือ dx ส่วน x มันคือทั้งหมดก็คือ ln x ถูกไหมครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเครื่องหมาย เวลาเรา diff เข้าไปเห็นไหมครับ มันลบ dt มัน diff เสร็จมันต้องติดลบตรงนั้นด้วยนะครับเหมือนบนกระดานที่อาจารย์ ทำให้เทียบเคียงอย่างนั้นนะครับแต่ตัวนี้มันง่ายกว่ามันไม่มีสัมประสิทธิ์อื่นมันมีแค่เครื่องหมายลบตรงนั้น นะครับ อ่ะต่อนะครับตรงนี้ อันนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆเดิมก็เป็นลบ 12 ลอนใช่ไหมครับลอนทั้งก้อนเลย370ลบ t นะครับ เท่ากับ t แล้วก็ ค่าคงที่ ตัวนี้แหละเป็นตัวที่อาจารย์บอกว่า ในโจทย์ เมื่อสักครู่ อาจารย์ทำผิดเพราะว่าเวลาเราอินทิเกรตทุกครั้งเนี่ย เราต้องติดค่าคงที่ไว้ด้วยนะครับเราต้องติดค่าคงที่ไว้ด้วย โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาจัดรูปนิดหน่อยโดยเอา12หารตลอดนะครับ12หารลบ12หารตลอดฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลอน370ลบ t เท่ากับ t บวก c1 ทั้งหมดหารด้วยลบลบไว้ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ หารด้วย12แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เราจะถอดลอนได้แล้วเป็น370ลบ t ใช่ไหมครับเท่ากับ e ยกกำลังลบ t บวก c1 หารด้วย12นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้ความสามารถ ของ exponential นิดนึงนะครับ เวลา exponential มันบวกกันแสดงว่ามันคูณกันอยู่นะครับ แสดงว่ามันคูณกันอยู่ นะครับแสดงว่ามันคูณกันอยู่ ในกรณีนี้เราก็จะแยกออกมาเป็น2ตัวได้นะครับ เท่ากับ e ยกกำลังลบ t หารด้วย12คูณกับ e ยกกำลัง อันนี้ก็ติดลบด้วยก็ได้นะครับ ลบ c1 หารด้วย12มันคือตัวเดียวกันนะครับ370ลบ t นะครับ ความหมายเดียวกันนะครับความหมายเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ทั้งก้อนนี้เลยนะครับอาจารย์จะนิยามใหม่เพราะมันเป็นค่าคงที่นะครับ ทั้งก้อนนี้เลยอาจารย์จะนิยามใหม่ นะครับ ก้อนนี้นะครับทั้งก้อนนี้เลยนะ อาจารย์ให้เป็น C2 เลยนะครับ ทั้งก้อนนี้มันคือค่าคงที่อาจารย์ให้เป็น C2 นะครับ อย่าลืมค่าเริ่มต้นคือเลขนี้นะครับ350นะครับ ที่เวลาเท่ากับ0นะครับ อ่ะมาดูต่อนะครับ สิ่งที่เราได้ เมื่อสักครู่นะครับสิ่งที่เราได้เมื่อสักครู่ นะครับ พอดีกระดาษมันสั้นเนาะ370ลบ t ใช่ไหมครับ เท่ากับ c2 ที่เราคูณด้วยนะครับ e ยกกำลังลบ t หารด้วย12นะครับ อันนี้ก็คือจัดรูปจากเมื่อสักครู่มานะครับพวกเราดูดีๆเครื่องหมายอย่าผิดนะครับ ตรงนี้นะครับอาจารย์ กรุ๊ปใหม่ มันคือค่าคงที่ตัวหนึ่งนั่นแหละนะครับ ทีนี้เราก็ย้ายข้าง เอา t ไว้ด้านหนึ่งแล้วเอา370ไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ย้ายไปนะครับ t เท่ากับ370ลบ c2 e ยกกำลังลบ t หารด้วย12แบบนี้นะครับ อันนี้คือ ที่มาของ ตัวนี้ที่มีประโยชน์นะครับ ก็คือเราจะหาค่าคงที่ c2 นั่นเองนะครับ เมื่อเวลาเท่ากับ0เมื่อเวลาเท่ากับ0นะครับ เมื่อเวลาเท่ากับ0อันนี้ได้350นะครับเท่ากับ370ลบ c2 ที่เราจะหา e ยกกำลัง0หารด้วย12 e ยกกำลัง0เป็น1นะครับ ก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นเลข1นะครับ จะเห็นว่า c2 ของเราเท่ากับ20นะครับ แต่ข้อนี้เราต้องสรุปตอบด้วยนะครับ สรุปตอบในกรณีนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการคือ t เท่ากับ370ลบ20 e ยกกำลัง t หารด้วย12อย่าลืมเครื่องหมายลบนะครับ สิ่งที่เราได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ จากเวลาเท่ากับ0เท่ากับ350จะวิ่งไปชนถึง370แบบนี้นะครับ เมื่อเวลาเปลี่ยนไป นี่คือความหมายเวลาเราทำ differential equation นะครับ เราต้องรอบคอบ เรามี วิธีการนะครับ แยกตัวแปรนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงเป็น integrating factor มันจะมีสูตรตายตัวนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากัน อีกนะครับ อ่ะ พวกเราพอแล้วมั้งวันนี้นะครับ